อาจารย์ก็สรุปได้เลยว่าน้องเป็นมะเร็ง
ภาวะเลือดเนี่ยค่อนข้างหายาก
เราอยากเจ็บแทนลูกมากกว่า ทำไมต้องเกิดกับลูก ลูกตัวแค่นี้
วิกฤตสายเลือดจากครอบครัวหนึ่งที่นำพาให้เกิดครอบครัวใหม่จากคนแปลกหน้า ทั้งหมดนี้ในครอบครัวเดียวกัน Big Family วันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 18 นาฬิกา
พูดไม่ถูกนะ คือมีความรู้สึกว่า มันคุ้นนะกับคนคนนี้
อาจารย์ก็สรุปได้เลยว่าน้องเป็นมะเร็ง
ภาวะเลือดเนี่ยค่อนข้างหายาก
เราอยากเจ็บแทนลูกมากกว่า ทำไมต้องเกิดกับลูก ลูกตัวแค่นี้
วิกฤตสายเลือดจากครอบครัวหนึ่งที่นำพาให้เกิดครอบครัวใหม่จากคนแปลกหน้า ทั้งหมดนี้ในครอบครัวเดียวกัน Big Family วันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 18 นาฬิกา
พูดไม่ถูกนะ คือมีความรู้สึกว่า มันคุ้นนะกับคนคนนี้